สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ซอนย่าจะมาทำ ยำวุ้นเส้นกินนะคะ ยำวุ้นเส้นหมูสับ กับหมูยอ ซอนย่าเอาหมูสับไปรวนนะคะ ไปรวน นะคะ ก็ พริกกับกระเทียมนะคะ พริกกับกระเทียมค่ะ ใส่ไป อันนี้ คนก่อนนะคะ จ้าแม่จ้า สัญญาจะ ใส่น้ำกระเทียมดองเนี่ยใส่น้ำกระเทียมดองจ้ะใส่มะนาว สัญญาจะ ไม่เน้นเปรี้ยวมากค่ะ ยัง ใส่ผงนัวนิดหนึ่งนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ <laughs> ก็น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่ลงไป ค่ะ ส่วนย่ามี มะเขือเทศ ต้นหอม ใบขึ้นช่ายนะคะก็ตั้งโอนั่นแหละค่ะใบขึ้นช่ายค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ น้ำปลา ไม่อยากกินนะคะ จ้านะจ๊ะ เลิศ วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นเสริมลงไปนะคะ วุ้นเส้นค่ะ ดูสิคะ น่ารับประทานนะจ๊ะ เส้นนะคะ แซ่บๆนะคะมาเด้อมาเด้อพี่น้อง รสชาติแบบเก๋ไก่ค่ะ น้ำตาลนิดนึง ก็ เปรี้ยวนิดนึงนะคะ มันลื่นจ้ะ ถูไหม แซ่บค่ะแซ่บได้ใจค่ะ ก็มีแค่นี้แหละ นี่ยำเส้น ดูค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวสัญญาเตรียมอยู่ค่ะ จะได้กินกันนะคะ ก่อนเด้อ เตรียมผักก่อนจ้ะ วันนี้คือยำวุ้นเส้นนะคะ เส้น นี่ไงครับพี่น้องดูสิ โอ้ยตายละ แซ่บครับ จ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนเสร็จสิ้นนะคะคือยำวุ้นเส้นของซอนนะคะสัญญาวันนี้มากินยำวุ้นเส้นนะคะ นะจ๊ะก็มีผักใบบัวบกแล้วก็ ผักกาดนะคะมาเด้อค่ะทำเองกินเองค่ะทุกคนสบายดีนะคะคิดถึงค่ะทุกคนนะคะ นี่ มาค่ะโซยมือเลยจ้า แซ่บแซ่บ ใส่หมูยอ ก็ หมูสับ ผัดบวบ10 บาท เยอะมาก เราย่าชอบนะ ใส่น้ำเค็มดอง ยั่วๆ ยั่วๆจ้ะ ออกเปรี้ยวหวาน สัญญาไม่ได้ หวานน้ำตาลนะจ๊ะ หวาน เทียมดอง อากาศร้อนเป็นพิเศษค่ะ อยากให้ฝนตก เลิศ เสียงดังไปหน่อยนะคะ พัดลม ถ้าไม่เปิดพัดลม ไม่ไหว ทำง่ายๆ พรุ่งนี้มีนัดนะคะ พรุ่งนี้ นัดนวด จับเส้น พรุ่งนี้ ใช่ครับพี่ อร่อยมาก ดูสิ ผัก ตูดดำๆตูดหม้อ โอ้ย แซ่บ พริกหั่นนะคะ แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บมาก แบบยั่วๆค่ะ โอเค เลิศ จริงค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กดแชร์กดไลค์สัญญาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ